สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง KruFai อีกครั้งหนึ่งแหมยังไงก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ก็ก่อนหน้านี้เรามีการแข่งกันนะคะทายของกินจากเซเว่นไปแล้วนะคะ ก็เลยมีความคิดว่าอยากกินมะม่วงน้ำปลาหวานนะคะ วันนี้ KruFai กับน้องปรายจะพามาทำมะม่วงน้ำปลาหวานที่บอกเลยว่าสูตรน้ำปลาหวานนี้คือแซ่บอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเลือกว่าเราจะ มะม่วงเนี่ยเราจะเอาลูกไหนนะคะ เป็นลูก
มะม่วงลูกใหญ่มากเลย
ใหญ่มากเลยนะคะ มาดูใกล้ๆเลยก็ได้ นี่ อันนี้ยังไม่ได้ห่อนะคะ แต่คิดว่าได้ห่อเพราะว่าต้นนี้นะคะ ที่จริงตอนแรกเนี่ยมีเกือบ30ลูกนะคะ แต่ว่าเราก็มีแบบเด็ดมารับประทานบ้างนะคะ ก็เลยตอนนี้น่าจะเหลือประมาณสัก25ประมาณ25ลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกลูกที่เราจะเอาไปทำ มะม่วงน้ำปลาหวาน อันนี้น่าจะเล็กไป อ๋อ นี่มีลูกนึงค่ะ คือแบบอยู่ดิน พอดีเลย เราน่าจะเอาลูกนี้นะคะ ไปทำมะม่วงน้ำปลาหวาน ถ้างั้นเดี๋ยว KruFai ขอเด็ดลูกนี้เลยนะคะ นี่ สดสด ดู นี่ค่ะลูกโตมาก เราเอายาง มะม่วงให้ หยดออกจาก ลูกมันก่อนนะคะ ดูจากเปลือกแล้วก็สีผิวของเปลือกมะม่วงแล้วนะคะ ก็คือลูกแก่ค่อนข้างที่จะแก่มากแล้วนะคะ เพราะมันเป็นมันๆตรงนี้ด้วยอ่ะ แล้วก็เปลือกมันสีเข้มมาก เอามาดูใกล้ๆกับต้นมันไหมคะ เดี๋ยวเราจะล้างก่อนนะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราล้างลูกมะม่วงเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทำน้ำปลาหวานค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะทำน้ำปลาหวานนะคะ เราก็จะมาเตรียมมะม่วงก่อนนะคะ
เอาจานไหม
เอามาแล้วค่ะ
มะม่วงน้ำปลาหวานใส่ตรงไหน
อันนี้มะม่วงเปรี้ยวนะคะ ก็ เวลาเรา ทำเป็นชิ้นก็แล้วแต่คนชอบนะคะ แต่ว่าKruFaiไม่ชอบสับเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเปรี้ยวเกินไปอะ
มัน
ถ้าเราทำเป็นชิ้นบางๆอย่างนี้นะคะ ก็
เยอะ
จะทำให้มันลดความเปรี้ยวลงได้นะคะ เอาบางๆ เล็กๆ โอ้โห ล้นจานนะคะ สุกว่าจะเอาจานมา ใบเล็ก โอ้ย โห ได้เยอะมากเลยค่ะ ไปแอบเอาไปกินแล้วนะคะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวแน่นอน
เปรี้ยว เปรี้ยว
เปรี้ยวๆแบบนี้แหละนะคะเราจะมาทำ
เปรี้ยวมาก
กินกับน้ำปลาหวาน อ่ะ อันนี้จะให้ดู อุ้ย อ่ะ เราจะเอาแบบ เนื้อ นี่
เป็น
อ่ะ ที่จริงแกนก็จะมีประมาณแค่นี้นะคะ บางๆ
เลย
แค่นี้ อ่ะ อันนี้ขอเก็บลงมาตรงนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะเริ่มลงมือทำน้ำปลาหวานกันเลยนะคะ ซึ่งเราจะต้องมีอะไรบ้างคะน้องปลาย
มี น้ำตาล
ค่ะ
พริก
ค่ะ
แล้วก็น้ำปลา
น้ำปลา โอเค
ก็
มีกะปิด้วยนะคะ
มีหอมแดงด้วย
อ๋อ เออ หอมแดง เดี๋ยวพี่ฝ้ายปอกหอมแดงแล้วกัน
เป็นน้ำตาลเลยไหม
หนู ทำรอก่อนก็ได้ เพราะว่า
กี่ช้อน
หอมแดงนี่คือเราใส่ตอน ท้าย ตอนสุดท้ายก็ได้นะคะ ใส่หมดเลยน้ำตาล หรือหนูจะทำแค่ไหน ตามใจหนูเลยค่ะ เอาให้แซ่บที่สุด
แค่นี้3 ช้อน
โอเคค่ะ จากนั้นใส่อะไรหนูทำเลย
น้ำปลา
ค่ะ
หมดขวด
ค่ะ พอไหม น้ำปลาเราก็หมดพอดีนะคะ
ใส่พริก
โอเค เผ็ดพอดีนะคะ ไม่เผ็ดมาก
แค่นี้เนาะ
ลองดูก่อน อีกนิดนึงก็ได้พี่ฝ้ายว่า
คน
ค่ะ น้ำปลาน่าจะพอดีแต่น้ำตาลนี่แหละ สำหรับใครที่อาจจะชอบกุ้งแห้งนะคะ หรือแบบปลาแห้งอะไรอย่างนี้ก็ ใส่เพิ่มได้ตามชอบนะคะ
ไหม
ตอนนี้เราก็ทำน้ำปลาหวานตาม
ไม่มีเราไม่มีตู้
วัสดุตาม
พื้นบ้าน
<laughs> ของที่เรามีพูดง่ายๆคือเรามีอะไรเราก็ ทำแบบนั้นเลยนะคะ แต่หลักๆก็จะมีน้ำตาลน้ำปลานะคะ มีพริก
หอมได้ยัง
ตอนนี้รู้สึกว่าจะร้องไห้ มีหัวหอม เวลาหั่นหอมนะคะ KruFai จะชอบหั่นเป็นแนวขวางแบบนี้นะคะ นี่ดูนะคะ ใครชอบเยอะก็หั่นเยอะเลยนะคะ อันนี้เราก็แบบเอาพอดีแล้วกัน นี่เราหั่นทางนี้นะคะ มันจะหั่นง่ายกว่าหั่นทางยาวด้วย ปกติก็พอทำกับข้าวเป็นอยู่บ้างนะคะ ก็พอกินเนาะไม่ได้แบบว่าอร่อยมากนะ คิดว่าก็น่าจะแบบ พอทานได้
ใช้ได้
เดี๋ยววันหลังจะพามาเข้าครัวแล้วกันนะคะ
มีสองคน
โอเคนะคะ ตอนนี้เรา ก็คนนะคะ ให้น้ำตาลละลาย ตอนนี้น้องปายชิมมะม่วงรอแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ KruFai กำลังคนน้ำตาลให้ละลายนะคะ ถ้ามีปลาร้าก็ใส่ด้วยก็ได้นะคะ รสชาติก็จะเข้มข้นขึ้น
เปรี้ยวปลาร้า เปรี้ยวปลาร้า
พอดีว่า KruFai ไม่ได้ซื้อปลาร้ามาไว้นะคะ ทำตามของที่เรามีเนาะ โอเคน่าจะได้แล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่หัวหอมนะคะ ที่เราหั่นไว้นะคะ ลงใน น้ำตาลกับน้ำปลากับพริกที่เรา คนใส่กันไว้เนาะอันนี้เราจะใส่เลยนะคะ โอ้ยน้ำลายไหลแล้ว หัวหอมเน้นๆ กรุบกรอบเลยนะคะเนี่ย สำหรับใครที่ชอบให้น้ำตาลละลายแบบละลายจนหมดนี้นะคะ ก็ต้อง นำน้ำตาลไปเคี่ยวนะคะ ให้น้ำตาลละลายหมดก่อนเนาะ แต่ว่า KruFai ชอบแบบนี้นะคะ ก็คือแบบชอบให้ยังเป็นเม็ดๆอยู่อะ เวลาเรา กินกับมะม่วงมัน กรุบกรุบกรอบๆนะคะ ทั้งหัวหอมทั้งน้ำตาลดีนะคะ เดี๋ยวเรานี่น้ำปลาหวานเราเสร็จแล้วโชว์ก่อนโชว์ก่อน เดี๋ยวโชว์น้ำปลาหวานก่อน นี่นะคะ น้ำตาลก็เริ่มละลายแล้ว โอ้น้ำลายไหลแล้ว เดี๋ยวจะให้น้องปรายนะคะ เป็นคนชิมนะ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรมาน้องปราย อ่ะหัวหอมด้วยหัวหอมด้วย
เอาแล้ว
อุ้ยเยอะเลย
อร่อย
โอเค ไม่เชื่อเดี๋ยวพ่อต้องชิมด้วยนะ มา จะมาชิม นี่นะคะหัวหอมเนี่ยต้องเยอะๆแบบนี้
อร่อย
อร่อยมาก
อร่อย
ค่ะสำหรับคลิปพาทำมะม่วงน้ำปลาหวานวันนี้นะคะ ก็ถือว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะมะม่วงเนี่ยคือสดๆจากต้นนะคะ ปลูกโดยไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะคะ ปลูกเองข้างรั้วเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคือกินได้แบบไม่คลางแคลงใจเลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าช่างภาพเนี่ยน้ำลายไหลแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขอให้ช่างภาพมาทานมะม่วงน้ำปลาหวานด้วยแล้วกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของ KruFai และก็น้องปรายนะคะ ก็อย่าลืมติดตามช่อง KruFai ไปนานๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย